ชอบเนื้อไหนบอกน้องๆได้นะครับพี่เนื้อไก่ฉีกเนื้อกรอบนอกนุ่มในเนื้อสุกพอดี เราครับ
ก่อน
ไม่ต้องไปถึงหน้าสวนครับพี่เปลืองน้ำมันนะครับ
นี่เดินดู น้ำพร้อมสุก
ใครอยากได้กรอบนอกนุ่มในไหมจ้าพี่ปูใหญ่ๆเลยจ้า
เออ ฮะ เออเนาะ อันนั้น101
เข้ามาดูได้เลยนะครับสุกพร้อมทานเรามีเยอะนะครับเลยนะครับพี่
79 69 89 79
เออ ไปเลือกอันไหนเลือกไป
พวกนี้นะแก่เนาะ
เออ
ได้เลยจ้ะพี่จ๋า79 89ภูใหญ่ๆลูกใหญ่ๆอยู่ด้านในนะจ๊ะ ภูใหญ่ลูกใหญ่อยู่ด้านในนะพี่นะทุเรียน ด้านในเลยพี่เข้ามาเลือกด้านในเลย ใช่ค่ะพรุ่งนี้มะรืนนะจ๊ะ เป็นโปรนะค่ะพี่แต่เนื้อแก่พี่เราอยู่
ใช่
ทุเรียนจัดโปรโมชั่นนะคะพี่ค่ะ
กินเลย ดูสิ อืม เลือกดูสิอ่ะ เนี่ย
นี้มะรืนจ้ะพรุ่งนี้มะรืนสุกนะ
อันนี้สุก
ถ้าสุกเลยอยู่ตรงกลางด้านในนะคะโลละ100 บาทนะจ๊ะพี่นะ
อ้าวไม่ใช่นะ
สุกพร้อมทานเลยอยู่ตรงกลางด้านในนะคะ
เอามาเลือกเลยนะครับสุกพร้อมทานโลละ89 บาทนะครับน้องๆครับรอน้องๆคัดให้แป๊บนึงนะครับ89 บาทสุกพร้อมทานนะครับ ไม่ต้องรอครับพี่ได้ทานเลยนะครับ
เออนี่ไง ฮะ เลือกไป
เอามาดูเอามาเลือกเลยครับพี่น้อง
ฮะ เออ
แล้วเจนนี่โดน
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ นี่แหละเอาไป
นะครับเราขายราคานี้คือราคาหน้าสวนนะครับ
ใช่
เข้ามาเลือกได้เลยนะครับ
เอาไปไปชั่ง
69 บาท79 สุกพร้อมทานครับโลละ89 บาทกับโลละ100 บาทนะครับลูกค้า เนื้อสวย
เหลืองๆเลยจ้ะ ภูสวยเนื้อเหลืองนะจ๊ะพี่จ๋าเลือกได้เลยลูกใหญ่ๆภูใหญ่ๆ
อืม
เอามาดูเอามาลูกละ50 บาทนะครับ5 โมงเย็นนะครับโปรโมชั่นลูกละ50
เล่นกี่บาท
บาท ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโกดังทุเรียนสามพี่น้องนะครับลูกค้าจะได้สิทธิ์แลกซื้อ ลูกละ50 บาทตอน5 โมงเย็นวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้มันก็สุกแล้วเริ่มสุกเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่
มาครับลูกค้าหน่อยครับ
อืม ไม่ใช่นู่น
79 89 บาทอยู่ด้านนี้นะจ๊ะพี่จ๋า 79 บาท 80 บาท
ไหนดูสิ เล่นโชว์ โชว์สิ
เนื้อเหลืองๆนะคะพี่อันนั้นเป็นเนื้อห่ามนะ
ฮะ ฮะ
อยู่ฝั่งนี้แหละพี่79 บาท 80อันนี้เป็นเนื้อห่ามค่ะเป็นเนื้อห่าม มันยังไม่สุกพี่มันยังเป็นเนื้อห่ามพี่จ๋าห่ามอยู่
สุกพร้อมทานเรามีเยอะครับ ดูสำหรับลูกค้าที่หาสุกมาอยู่ตรงผมนะครับหาสุกอยู่ตรงนี้นะครับพี่
ไป
โลละ 69 บาท
อยู่ตรงกลางเลยพี่เดินไปตรงกลางเลยค่ะ
79 บาท 89 บาท
เออ
ลูกค้าจะต้องรอสักวันถึง2 วันนะครับ
เดิน
เนี่ยหนึ่งเจียนเนี่ย
เดิน เลือกดูซิอันไหน เนี่ยอันเนี้ยสุกไหมเอออันเนี้ยนะ
ใช่
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
เนี่ย
นั่นแหละ ไม่เอา
แลกซื้อนะครับลูกละ50 บาทครับ
แม่79 บาทจ้ะ
เออให้เขาเลือกให้
สุกเลยจะมี 89 บาทกับ100 บาทนะแม่สุกนะ
อุ้ย
พรุ่งนี้ก็เริ่มสุกแล้วอันนี้ ใช่ ไหน ภูใหญ่ๆแม่เอาตอนนี้นะ เฮ้ยมาใส่ถุงมือมาเอาหยิบลูกนี้ให้แม่หน่อยนะบ้านเอ๋ลูกนี้ลูกนี้
พอมันต้องพูดยังไงนะพี่
89 บาทแม่จ๋า สวยๆทั้งนั้นเลยแม่เอาเพิ่มไหม
โลละ89เราจะฉีดโชว์แค่เนื้อให้นะครับพี่
อันนี้กี่โล
เออเอา
เราจะเช็คเนื้อให้นะครับ
สองลูกได้ไหมแม่
เอา
500แม่สองลูก
ลูกหนึ่ง
ครับสุกพร้อมทานโลละ89 บาท สุกพร้อมทานโลเอามาเลือกซื้อเลือกดูได้เลยนะครับ
เออ ไอ้ลูกหนึ่ง เอาลูกหนึ่งแกะดูสิให้กระทบให้
ร้อยไหมแม่ร้อยไหม
แม่79
ร้อยไหมครับ
แต่ว่าอันนี้ภูสวยกว่าเปลือกบางกว่า ตัวนี้79 บาทจ้ะ พรุ่งนี้ก็สุกพรุ่งนี้มะรืนแม่ เอาจริงๆหนูไม่ได้โกหก ใช่
โมงเลยครับ
ขีดไว้ด้วยนะตามไว้จ้ะ ใครมันเปิดเพลงเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองเลยวะ
โอเค มาเข้าคิวเข้าคิว
แม่เอาเพิ่มอีกไหม เอาหาให้แม่หน่อยอันนี้แม่
ไปดูซิโชว์หน่อย
แม่ตังค์แม่เอาเพิ่มไหม
อันนี้นะอันนี้นะหรออันนี้กินขันบ้านใช่เกรเราแต่อันนี้
361 บาทพอไหม
ค่อยจะย่อยมึกแล้วผักหลอกหลอกนะ
อันนั้นไม่เอาไหมนะ อันนั้นก็เอา
แม่บานแม่บาน
แม่เอาเพิ่มอีกไหมวันสองวัน
เพื่อนว่างแล้วไป
พรุ่งนี้
พร้อมทานโลละ89 บาทโลละ100 บาทนะครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้า
กินเลย อ๋อไม่กินไม่ต้องกินที่บ้านเอา ไม่ต้อง เอานั่นแหละ โอเค เคนดูเขาให้ดูหนุน โอเค เท่าไหร่นะ โอเค512 บาท
ย่าไม่ได้อยู่กับลูกก็ถูก
คือเนื้อเน่าเนื้อหนอนนะครับ เอามาเคลมเราฟรีนะครับพี่ เราเคลมฟรี100%ครับ
เลือกได้นะคะ 79 บาท 19 79 ดูเนื้อได้เลย อันนี้เป็นเนื้อหามนะพี่นะ ทุเรียนเราการันตีเลยค่ะว่าเป็นเนื้อแก่ทุกลูก แก่ทุกลูกนะคะพี่จ๋าแก่ทุกลูกนะ 79 บาท 89 บาทสุกพรุ่งนี้นะคะสุกพรุ่งนี้นะ
เอามาเลือกเลย
เราขายเป็นโปรเนื้อหามนะจ๊ะพี่ สุกพรุ่งนี้มะรืนนะจ๊ะสุกพรุ่งนี้มะรืน
อืม
พี่อย่าเพิ่งไปแกะไปกรีดมันนะจ๊ะรอให้เนื้อทุเรียนมันสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยกรีดค่อยแกะนะ กรณีที่เราจะเคลมคือเน่า
นะคะสำหรับทุเรียนวันนี้ อิ่มจุใจไปเลยค่ะ
ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะ
ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ